ขอต้อนรับนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการทองคำสัปดาห์นี้นะครับผม ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะครับถ้าชัดเจนนะครับผม ก็กด1เนาะแต่ไม่ต้องเป็น10นะไม่เอา นะครับ <laughs> ผมก็กำลังเซ็งอยู่คุณป้าใสนะครับแมนยูโดนนำ1-0นะครับ เฮ้ย แล้วโดนนำครึ่งหลังด้วย อื้อฮือ โอเค นะครับ ผมต้องบอกว่าผมเด็กแมนยูนะครับโดนนำงี้ผมก็ดูท่าวันนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับน่าจะโดนแหละอะไม่เป็นไรนะครับแมนยูก็ช่างเขาเถอะนะครับ ก็ปีนี้คงอยู่1 ท็อป10แหละนะครับ <chuckles> โอเคพรุ่งนี้น่าใส่ชุดดำต่อ ทองคำนะครับเอาไงต่อ คือหลายคนเนี่ยเตรียมตัวซื้อทองคำไว้เต็มที่สำหรับช่วงเช้าผมบอกก่อนนะพี่ใจเย็น นะครับ แล้วก็ลืมทักไปเลยนะครับ Happy New Year ด้วยครับทุกคนนะครับผมมาเจอกันในปี 2569 นะครับหรือคศนะครับ 2026 นะครับปีนี้ก็เป็นปีม้าไฟต้องบอกว่า เป็นผลไม้หรือเปล่าเป็นม้าไฟนะครับผมโอ้โฮมุกนี่ใช้ได้ไหมนะครับผม ก็ต้องบอกว่าคือถามว่าทำไมถึงไม่เชียร์แบบให้ซื้อทองไปเลย คืออย่างงี้ครับไอ้สิ่งที่เราเจอกันช่วงของเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวอะ เวเนซุเอลา คือถามว่า มันบวก ทองหรือเปล่าคือมันจบแล้วนะ เวเนซุเอลามันจบแล้วนะครับ มันจบตั้งแต่การที่จับผู้นำเวเนซุเอลาได้แล้วสงครามไม่เกิดแล้วนะ คือ มันจะไม่ได้บวกแบบกระจุยกระจายแต่ตอนเช้ามันอาจจะ rebound ได้นะบอกก่อนนะครับ ถามว่าแล้วเอาไงดีอะพี่ถ้ามองอย่างนั้นน่ะ อันนี้เราตีความก่อนว่าเราเจออะไรบ้าง นะครับ สิ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือ เรื่องของ สงครามจริงๆแล้วอะ มันไม่มีประเทศเดียวนะ ใช่ว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งอย่างแหละแต่มันจบแล้วนะบอกก่อนมันคือจบแล้วแล้วมันจบในระยะสั้นนะแต่ระยะยาวของเวเนซุเอลาเองเนี่ย มันเกิดเสียงที่แตกขึ้นมาครับ เพราะว่ารัสเซียกับจีนเนี่ย ประณามการกระทำของทางสหรัฐในการรุกรานเวเนซุเอลา แต่อังกฤษเนี่ยไม่ได้ประณามนะ ก็คือ มีบางรายออกมา สนับสนุนนะครับ อเมริกาด้วยซ้ำในการเปิดฉากเวเนซุเอลา คือมันเริ่มมีการแตกเป็นสองฝั่ง อันเนี้ย ใช่ครับระยะยาวมันเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำแต่ระยะสั้นมันไม่มีสงครามเกิดขึ้นที่ อเมริกากับเวเนซุเอลานะ นี่คือที่น่าสนใจนะมันคือตรงนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดคืออังกฤษไม่ได้ เห็นด้วย ไอ้โทษครับ ไม่ได้ ประณามแต่เห็นด้วยนะครับ คือมันพอมันมีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ เสียงมันแตกเป็นสองฝั่ง พอมันแตกเป็นสองฝั่งเสร็จปั๊บเนี่ย ในอนาคตระยะกลางเนี่ย ก็คือในปีนี้ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแน่นอน นะครับ เพิ่มสูงขึ้นแน่ๆ ก็เลยทำให้ระยะในปีนี้ทองจะบวก อยู่ แต่ในเช้าของวันพรุ่งนี้ ระวังดีๆนะครับ คือกลยุทธ์ของเช้าพรุ่งนี้คือใช่เขาเป็นขาขึ้น เขาเป็นขาขึ้น แต่แนวรับสำคัญน่ะ อยู่จากราคาปัจจุบันน่ะถัดไปอ่ะ100ก็คือแถว 4,232 ถ้าไม่หลุดโซนเนี้ยยังไงก็น่าเก็บ นะครับ ถามว่าเอ้าแล้วทำไมมองว่าพรุ่งนี้จะไม่ขึ้นแรงแต่ยังให้ซื้อต่อ เหตุผลเพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของ เวเนซุเอลาที่มีประเด็น แต่มีประเด็นตรงอื่นๆก็คือว่าในฝั่งของทาง จีนนะครับ มีการใช้มาตรการเนี่ย การคุ้มกันนะครับโคเนื้อในประเทศ โดยการเก็บภาษีสิน โคเนื้อที่นำเข้ามาเนี่ย อีก 55% นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ย มันจะมาจากผู้ผลิตหลักๆผู้ส่งออกมาจีนหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ในบราซิลนะครับ ออสเตรเลีย แล้วก็อเมริกา มีผลวันที่1บังคับใช้3ปี หมายความว่าสงครามการค้ามันกลับมาอีกครั้งแต่จีนเป็นคนเริ่ม จึงเป็นที่มาที่ยังมองว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทองจะขึ้นได้อย่างที่2คือ เยเมนครับ เยเมนระอุมากๆเพราะเนื่องจากว่าในเยเมนเองเนี่ย โดนโจมตีโดยซาอุดิอาระเบียทางอากาศนะครับ จึงทำให้พื้นที่ของเยเมนเองเนี่ยก็ถูกความเสียหายแล้วมีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากกว่า20ราย แล้วก็บาดเจ็บอีกเยอะ มันเป็นความเสี่ยงในฝั่งของ ตะวันออกกลางครับ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแบบโอ้โหความเสี่ยงเยอะมากเลยเนาะไล่ตั้งแต่ในฝั่งของ อเมริกา นะครับอเมริกาใต้โอ้โหอเมริกากับเวเนซุเอลาเลยแหละนะครับแต่ดูท่าน่าจะจบ ในมุมผมว่าจะจบแบบไหนต้องอยู่ที่ว่าคนที่มาแทนคนที่มาแทนตัวของผู้นำเวเนซุเอลาคนใหม่ที่จะมาแทนเนี่ย เขายัง มีแนวทางทำเหมือน ผู้นำคนเก่าหรือเปล่า ถ้ามีแนวทางมันจะจบยากหน่อยนะมันก็อาจจะเป็น ภาพของการปรับตัวขึ้นอีกนิดหน่อย นะครับ แล้วก็เรื่องที่3ก็คืออิหร่านเนี่ยมีการเตือนสหรัฐว่าอย่าแทรกแซงกิจการภายใน เพราะว่าอิหร่านเนี่ยมีความเชื่อว่าม็อบที่เกิดขึ้นในฝั่งของอิหร่านเองเนี่ย มันเกิดโดยทางอเมริกาเป็นคนจัดตั้ง นะครับ พอแบบนี้เกิดขึ้นมันก็ เป็นความร้อนแรงนะครับในตะวันออกกลางอีกรอบนึงแหละ มันทำให้มันไม่จบง่ายๆครับ ทั้งนี้เนี่ย อเมริกายังตำหนิจีนนะที่จีนไปซ้อมรบที่ไต้หวัน นะครับใกล้ไต้หวันบอกว่าเป็นการแบบทำไม่ถูกโอ้โห คือ ความในใจก็คือว่าแม่อเมริกาคุณบุกเวเนซุเอลาแบบนั้นน่ะ โดยที่ไม่มีอะไรแบบ คุณบุกอะแต่จีนแค่ซ้อมรบอะคุณยังไปติงเขาอะ คือไม่ใช่แล้ว นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับผม คณะความมั่นคง UN นะครับเตรียมประชุมฉุกเฉิน ปมอเมริกาบุกเวเนซุเอลา นะครับ โดยการประชุมเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ตอนประมาณ 4 ทุ่มบ้านเรา นะครับแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน เพราะ UN ไม่เคย UN ได้แต่คุยครับแต่ถามว่าเปลี่ยนอะไรได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ ก็น่าจะทำให้ ซึ่งอเมริกาเป็น มีสิทธิ์วีโต้อยู่แล้วไง คือมันก็น่าจะตกทุกอย่าง นะครับไม่น่าจะมีอะไรบานปลาย นะครับผม โอเคแต่ทองนะครับในรอบนี้ เรายังมองว่า โอ้โห ยังมองว่าน่าเป็นห่วงครับ แต่ยังเป็นขาขึ้นนะ ถ้าให้ผมเล่น สั้นๆ ถ้าผมจะซื้อแถว 4,300 ถ้าให้ผมเลือกเลยนะ1คือณตอนเนี้ย เรา สามารถซื้อราคาถ้าใครเล่นแบบระยะ2เดือน แนะนำว่าถือได้ นะครับถือได้ คือถามว่าแล้วเราจะเล่นยังไงเราจะถือยังไง ในมุมผมเองผมบอกว่าเวลาเราถืออะเราแนะนำให้ถือในรูปแบบของการเป็นสามเหลี่ยม คือตรงช่วงล่างๆนี้อาจจะถือเยอะหน่อยแบ่งเป็นอาจจะ เข้าประมาณสัก 50% ของพอร์ต นะครับของพอร์ตทองนะ ถ้าให้ผมแนะนำเร็วๆเลยเนี่ยก็คือบอกว่าเรามี SL แหละนะครับในฝั่งของ SL เราคือ 4230 นี่คือจุดที่ไม่ควรหลุด นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะเข้าในฝั่งรอง ก็คือรอง เท่าไหร่ได้บ้างในมุมผมมองว่า ถ้าจะลองเนี่ย ราคาปัจจุบันได้ไหมถ้าใน2เดือนได้ครับ หรือใน1สัปดาห์ก็ยังได้แต่อาจจะ มีความเสี่ยงหน่อยนะครับตรงนี้อาจจะลอง 10% แล้วก็แถวโซน3300ลองอีก 20% โทษครับลอง 15% แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น3250อันเนี้ยลองให้ได้ครบ 25% เราเล่น3ไม้นะ เราเป็นแผนระยะกลางนะครับ2ระยะแบบสั้นแต่สั้นไม่มาก เพราะ SL 4230 นะครับ ลอง 10% ของพอร์ต 15% ของพอร์ต 25% ของพอร์ตตามเลขนี้นะ แล้วถามว่าเป้าตอนนี้เป้าแรกเราอะ เรามอง high เดิมก่อน high เดิมอยู่แถวไหนก็คือ4405เป้า2ต้านตรงกลาง4516แสดงว่า จุดที่เราจะทำกำไรในรอบนี้เราจะมองไกลหน่อย นะครับก็คือ TP โซนแรกนะครับ4405กับโซน2ตรงนี้4516นะครับไม่ได้ให้หวยนะ พอดีจำได้ไงเลข16นะครับ ก็อันนี้คือกลยุทธ์ระยะกลาง ระยะ สั้นถึงกลาง โอเค สั้นถึงกลาง เป็นแบบนี้นะครับ คือถามว่าอ้าวแล้วกลยุทธ์สั้นมันไม่เล่นในวันเหรอจริงๆแล้วการวิเคราะห์ ของเราเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตัวของ การเล่นสั้นของผมอ่ะมันคือประมาณสัก2สัปดาห์นะ ถึงประมาณสัก6สัปดาห์ ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเล่นสั้นกว่านั้นน่ะเราต้องเปิดราย4ชั่วโมงให้ลูกค้าดูครับ ถ้าราย4ชั่วโมงณตอนเนี้ยที่เราเห็นภาพกันนะ คือ มันถ่างออกข้างครับ มันเริ่มเป็นสามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยมแบบไหนอีก นี่ครับ สามเหลี่ยมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ที่เราเห็น ก็คือ รูปแบบนี้ ที่มันถ่างออกมาครับ เดี๋ยวนี้นะ โอเค มันถ่างออกข้าง ผมอาจจะไม่ได้ทำสามเหลี่ยมแบบให้มันกลมเด๊ะๆได้เนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้ เราจะพบว่าถ้าเกิดใครเล่นสั้นๆเนี่ย เราเห็นจุดตัดด้านล่างเนาะ นะครับว่าจุดตัดด้านล่างเนี่ยมันก็อยู่แนวรับเหมือนเดิมอะ ไกลๆ ถ้าใครอยากเล่นสั้นๆนะครับ เราเน้นนะคำว่ากลยุทธ์ นะครับ สั้นๆ คือในสัปดาห์นี้เล่นได้ นะครับกลยุทธ์สั้นๆ เราก็บอกว่าถ้าลูกค้าอยากจะซื้อ โลเดิมน่าสน ยังเป็นติดขาลองนะ คือรอบนี้จะให้แต่ขาลองแหละ ยกเว้นแต่ว่าหลุด 4,230 อ่ะจะต้อง short นะครับ เราจะซื้อได้2จุดนะ ถ้าได้สั้นๆ 1 คือ 4300 กับ 2 คือ 42 โซนโล 76 ที่เราซื้อนะครับ stop ไกลอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับพี่ 4230 ส่วนเป้าหมายนะครับในการทำกำไรนะ สูงสุดรอบนี้ ก็ 4,410 คือมันจะอยู่ใกล้ๆแถวเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากหรอก แต่ผมเผื่อไว้อีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้ว 4350 คือแนวต้านอีกอันหนึ่ง ถามว่าเราผสมกันใช่ไหม ใช่ครับ ไอแนวต้านที่เป็น 4410 น่ะ มันคือแนวต้านที่เป็นสามเหลี่ยม แต่แนวต้านที่เป็น 4350 น่ะ มันคือแนวต้านจิตวิทยา นะครับ ใครเล่นสั้นๆ แบบนี้ หรือถ้าเกิดใครอยากซื้อ stop ที่เดียวกันครับ ไกลไกลอยู่ นะครับผม stop ที่เดียวกันนะ อ่ะ นี่คือรูปแบบของทอง คือผมมองว่าทอง ไปเนี้ยยังไงก็ต้องขึ้น เพราะว่าสถานการณ์ของสงครามมันรุนแรง ส่วน ตัวของค่าเงินบาท บาทมันกลับมาอ่อนครับ มันเตรียมระเบิดอีกรอบครับ มันเป็นสามเหลี่ยมมันเตรียมระเบิดอีกรอบนึง คือในฝั่งของบาทยังไงยังมองทิศทางของการอ่อนครับ เพราะการเข้ามาจัดการของทางแบงก์ชาติก็เห็นได้ชัดแล้วว่าอ่ะก็ได้ผลแหละ นะครับ ที่เข้ามา เราเห็นภาพบาทกลับมาอ่อนแบบ 31 ขึ้นไป 31 บาท 60 ภายในวันเดียว เนี่ยครับสัญญาณของการอ่อน แล้วก็ปีนี้เศรษฐกิจบ้านเราจะมีเงินเฟ้อที่เราบอกเนาะ จากการ เลือกตั้งนั่นแหละ นะครับ ก็บาทอ่อน ทองเอาไง ทองอย่างที่เราคุยกันไว้เลยครับ ว่าที่เราแนะนำในการเข้าซื้อกันเนี่ย เรามี2ไม้เนาะ เราได้ทั้ง2ไม้เลยครับ ก็คือ 64,500 ที่เขาย่อลงมาเนาะ เมื่อวันที่2นะครับ 64,500 เราได้2ไม้แล้ว ราคาเฉลี่ยลูกค้าตอนนี้อยู่ที่ 65,000 เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยมีโอกาสเห็นการกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปนะ เพราะบาทมันอ่อนด้วย เรายังคงเห็นภาพเดิมๆ ก็คือไม่หลุด 63,800 สิ้นวัน จะอยู่ในฝั่งขาลองต่อครับ ใครอยากซื้อไม่มีของท่านซื้อได้ครับ ราคานี้ไม่ติด แล้วก็ผมว่าถ้าซื้อต้นปีถึงปลายปี ผลตอบแทนน่าจะเกินประมาณเกือบๆ 10-20% ในปีนี้นะ ในปี 69 นะ ถ้าใครอยากเล่นประมาณปีหนึ่งจะเก็บก็เก็บครับไม่ติด นี่คือมุมมองของทองคำไทยนะ ทั้งปี ผมว่าปีเนี้ยอยากเห็น 70,000 ถามว่ามีโอกาสไหม ถ้าเราดูเทรนด์ที่ณปัจจุบันที่ไปอยู่ เราดูทองตั้งแต่วีคก่อน วีคยังเป็นขาขึ้นครับ วีคเนี่ยไม่หลุด 63,200 ยังเป็นขาขึ้นอยู่ Day เป็นยังไง Day ดูไม่ดี แต่เทรนด์ Day อะดูดี พอไม่หลุดเทรนด์แล้วมันขึ้นต่อ ราย 4 ชั่วโมง ราย 4 ชั่วโมงดูไม่ดีหรอกครับ แต่ราย 4 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความโชคดีคือมันเป็นขาของการเป็นเริ่มเป็นขาขึ้นครับ คือถามว่าทำไมถึงเป็นขาขึ้น ให้พี่ดู 2 จุดนี้ดีๆครับ 1 คือ low ทำ low นะ แต่เขาทำ high และไม่หลุด low มันหมายความว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นภาพของการย่อไป ย่อไป โอเค ขอโทษ โอเค นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มันคือรูปแบบการเป็น sideway up ครับ ในรูปแบบของทองคำนะ ที่เป็นทองคำไทยด้วย พอมันเกิดภาพแบบเนี้ย อันเนี้ยต้นเทรนด์ มันคือต้นเทรนด์ใน 4 ชั่วโมงนะ อ่ะ เป็นภาพลักษณะนี้ ส่วนราย 1 ชั่วโมงล่ะ มันไม่ต่างกันหรอกพี่ นี่ไง ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ย่อ แต่ยังโชคดีนะ ไม่หลุด ตรงเนี้ย มันมองเป็น sideway ได้แล้วขึ้นต่อ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย แบบเนี้ย เฮ้ย มันน่าเก็บ ทองไทยอ่ะ ทองไทยมันน่าเก็บ นะครับ แล้วปีนี้ผมว่า ต้องดูครับว่าวันที่ 8 เนี่ย ใครเข้ามาเข้าวินนะครับ 8 เดือน 2 เนาะ แล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ นะครับ อ่ะ ผมสรุปกันนิดนึง ตัวของทองโลกเราให้ยาวๆไปแล้วนะครับยาวๆเนี่ยเราไม่ใช่ สั้นถึงกลางนะครับ เราก็บอกว่าถ้าเกิดอยากลงทุน เราแนะนำนะครับว่า ย่อลองได้นะครับราคาปัจจุบันเข้าได้นะครับ 3,330 3,300 3,250 ตรงเนี้ยเข้าได้หมด ระยะสั้นถึงกลาง ส่วนระยะที่เป็นตัวของสั้นๆเนี่ยนะครับเราก็ย่อลงมาหน่อยแล้วค่อยเข้า ผมคิดว่าเปิดมาตอนเช้าราคามันบวกแหละแต่มันจะเร็วมากครับจะไม่ทัน แล้วพอมันบวกเร็วอ่ะมันจะลงแรงด้วย ฉะนั้นผมถึงแนะนำในการย่อลึกๆค่อยซื้อ เพราะผมมองว่าเวเนซุเอลามันจบไปแล้วครับ นะ โอเค อ่ะ ข้อมูลนะครับครบถ้วนในฝั่งของทองโลกทองไทย แล้วก็ ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านที่ฟังรายการเราอยู่เนาะแล้วก็ฟังย้อนหลังนะครับก็ ขอให้โชคดีกับการลงทุนนะครับแล้วก็ ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวทางผมนะครับกับคุณพีเนี่ยน่าจะมีแบบ กิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้น นะครับก็ลองรอติดตามดูแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาที่คำถามเนาะสวัสดีครับ Happy New Year นะครับผมคุณ เมื่อท่านเมื่อกี้นะครับผมแมนยูนะครับนำ 1-0 แทบไม่มีใจจะทำต่อเลยครับ แทบอยากจะปิดไลฟ์สดแล้วไปดูแมนยูซะหน่อย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะแมนยูโอ้โหกระท่อนกระแท่นเหลือเกิน นะครับโอเคเสียงดีนะครับกด1นะครับผม โอเค ข่าวเวเน่นะครับคนมองบวกทองเกินจริงครับอย่างที่คุณฟ้าใสบอกแหละเขามองบวกเกิน นะครับถ้ามองเหมือนกันทอง <laughs> จะไม่จริง นะครับ1-1แล้วโอเค นะครับทองไทยเข้าซื้อได้เท่าไหร่อ่ะผมบอกซื้อได้เลยครับนี่ 11 ผมก็ดีใจเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะขอบคุณครับ อเมริกาศัตรูเยอะจริงๆเขาก็เยอะนะทุกที่ นะครับเข้าซื้อทองไทยเท่าไหร่กดหัวใจมานะครับหุ้นเทคจะเป็นยังไงบ้าง หุ้นเทค ผมว่า Microsoft ขอหั่นราคาครึ่งหนึ่งค่อยซื้อ นะครับน่าจะแพงไป นะครับ เช้ามาซื้อเลยไหมเช้ามาไม่ซื้อครับ ผมว่าเช้ามาอันตรายสุดๆนะครับผมว่าตอนเช้าพรุ่งนี้อันตรายสุดๆถ้าซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนขาดทุนได้เลยครับ ผมว่า สงครามเวเนซุเอลามันจบไปแล้วอ่ะ โอเคนะครับไม่รู้ว่าทรัมป์จะหาเรื่องอะไรอีกถูกครับนะครับเพิ่งเข้ามาฟังนะครับพรุ่งนี้ทองเอาไงทองย่อซื้อครับสั้นๆคือไม่หลุด 4,300 น่าเก็บ นะครับ โอเค เช้ารอย่อจริงอย่างที่คุณฟ้าใสบอกถ้าคือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากให้ดูตรงนี้ด้วยคือ จริงๆมันอาจจะไม่ถึงกลยุทธ์สั้นๆเราอะมันอาจจะไม่ถึง 44,300 นะแต่ถ้าเกิดว่า RSI เนี่ย มันแตะแถวๆโซนเดิมอะก็คือโซนที่เป็น แถวประมาณสัก 30-20 จุดอะ ถ้าโซนแถวนั้นน่ะอยากจะเก็บของก็เก็บได้นะครับ ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นก็คือว่าพอ RSI อะมันลงมาถ้ามันลงมาจริงๆนะ แล้ว RSI เริ่มหักหัวขึ้นน่ะ นั่นน่ะคือจังหวะที่น่าซื้อ ผมมองแบบนั้น นะครับสวัสดีค่ะนะครับ ท่านที่ถามว่าพรุ่งนี้หุ้นจะร่วงไหม ผมว่ามีโอกาสสูงอะเพราะว่าอเมริกาเล่นแบบนั้นมันอันตราย เงินน่ะมันจะไหลเข้าทอง แต่การไหลเข้าทองมันจะไหลแบบเม่าเข้าถ้าเม่าเข้าเดี๋ยวเขาจะไล่เม่าอีกทีแล้วเดี๋ยวจะซวย ถ้าในมุมผมผมว่าเข้าได้ดีที่สุดคือ1แตะ 4,300 2 คือ RSI หักหัวขึ้น แต่ตรงนี้ไม่ใช่หักหัวนะคือหมายถึงว่ามันต้องลงมาแถว30แล้วหักหัวขึ้นนะถึงจะน่าเก็บนะ โอเคมีเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีก4นาทีแมนยูเนาะนะครับน่าจะเสมอดูทรงละยังดีนะไม่แพ้ แม่ โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนเนาะทุกๆข้อมูล ที่สำคัญที่เรามีให้ ถามว่าตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ต้องลุ้นอะไรไหม ลืมดูตัวเลขเศรษฐกิจให้เนาะ ว่ามีอะไรที่สำคัญไหมคือจริงๆผมขออภัยนะวันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจไม่เสร็จนะ เที่ยวเพลิน ตัวเลขเศรษฐกิจ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่านะครับพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะจะทำให้เสร็จ นะครับ Non-Farm สัปดาห์นี้ลุ้น Non-Farm นะ แล้วก็ลุ้น โห เรื่องของอัตราการว่างงานนะครับน่าจะเหลือประมาณ 4.5 ไม่รู้เป็นยังไง แต่เดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์แน่ๆแหละกับคุณพีเนาะ ตัวเลขเศรษฐกิจผมว่าลุ้นแค่วันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่มีประเด็นนะ โอ้โหไม่ใช่วันศุกร์แหละขออภัย วันพุธกับศุกร์ครับที่มีประเด็น เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมทำไอ้ตัวของปฏิทินเศรษฐกิจส่งไปทีตอนเย็นๆ นะครับ โอเคข้อมูลครบถ้วนนะครับทรัมป์จับกุมผู้นำในเวเนซุเอลามีผลต่อทองไหม ในมุมผม อยากให้ มันจับตอนช่วงทองวิ่งมากๆเลยเพราะถ้าเกิดจับทุนทองวิ่งอะยังไงทองก็ขึ้นครับ แต่ตอนนี้จับเสร็จแหละ แล้วเปิดมาทองมันจะไม่วิ่ง นะครับ โอเค อ่ะข้อมูลครบถ้วนนะครับสรุปเรียบร้อย งั้นเจอกันใหม่ทีวันพรุ่งนี้ตอน 8:45 กับคุณพีเนาะในรายการทันเทรนลงทุนทองนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ